สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ภาค พิเศษนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้านะครับ วันที่ 18 นะครับ กุมภาพันธ์นะครับ 2567 นะครับ วันทีกงแซนะครับ ท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดิน วันคล้ายวันเกิดนะครับ ปีนี้ก็เป็น วันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ 2567 นะครับ ตรงกับ วันอาทิตย์พอดีนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตตั้งโต๊ะนะครับ แล้วก็กราบขอพรท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินนะครับ ทีกง ทีม่านะครับ ทีกงแซนะครับ ขอให้ช่วยปอหอคุ้มครองผมคุณแม่แล้วก็พี่แม่บ้านนะครับ แล้วก็กัลยาณมิตรทุกๆท่านนะครับ ขอจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ก็ขอพรให้ท่านช่วยคุ้มครองตลอดทั้งปีและทุกๆปีนะครับ ก็เราจะปฏิบัติอย่างนี้มาตลอดนะครับ ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ก็จะเห็นตั้งแต่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ ที่ปฏิบัติมาแล้วก็คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับ ก็ปฏิบัติ เช่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมานะครับ ผมก็เห็นคุณแม่ กับคุณพ่อทำมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็พอชิวเก้านะครับ ก็เข้าตรุษจีนวันที่9นะครับ ก็จะมีการกราบขอพรท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินนะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับ ของท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินทีกง ทีม่านะครับ ก็บอกหอคุ้มครองนะครับ ขอทีตี่แป่บ้อนะครับ ก็ขอให้เราอยู่เย็นเป็นสุขนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายนะครับปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ หลังจากที่เราได้ผ่านชีวิตมาก็หลายสิบปีนะครับ ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะตอนนี้ก็คืออยู่2เรื่องนะครับ ก็คืออย่าเป็นหนี้นะครับ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับสองอย่างนี้ผมว่าสำคัญมากเลยนะครับ พอบั้นปลายชีวิตเราแล้ว พอเราเป็นหนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะหาโอกาสในการ หาเงินมาชำระหนี้ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ เราก็ต้องใช้ความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะร่างกายเราอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนสมัยก่อนสองถ้าเราไม่มี pocket money ใช่ไหมครับ เวลาเราป่วยไข้ขึ้นมา การรักษาพยาบาลการเดินทางค่าใช้จ่ายต่างๆ มันก็ค่อนข้างจะสูงใช่ไหมครับ เราก็ต้องเตรียมเงินเอาไว้เป็น pocket money ด้วยนะครับ ไว้สำหรับรักษาพยาบาลเวลาเราอายุมากขึ้นนะครับ ก็เลยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ และอย่างอื่นก็อาจจะเป็นประเด็นรองลงมาแล้วนะครับ ก็คือเรื่องสุขภาพเรื่องเงินออมนะครับ แล้วถ้าเกิดท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ หรือกัลยาณมิตรถ้ามีบ้านแล้วไม่ต้องผ่อนยิ่งดีเลยนะครับ เพราะว่าอย่างผมนะฮะตัดสินใจที่จะซื้อบ้านเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ ก็ทำเรื่องกู้ไว้ 30 ปีใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นเลยนะฮะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะกระดิกกระเดี้ยวหรือหันไปทำอย่างอื่นยากเลยใช่ไหมครับเพราะมันจะเป็นค่า fixed cost บวกดอกเบี้ยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราสามารถที่จะชำระ เงิน ต้นบวกดอกเบี้ยแล้วก็สามารถชำระเพิ่มของเงินต้นได้อีกมันก็จะลดทอนระยะเวลาการผ่อนชำระได้เร็วขึ้นใช่ไหมฮะอาจจะ30ปีเหลือ25ปีเหลือ20ปีใช่ไหมฮะเราก็พยายาม double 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 ได้นะครับหรือว่าเพิ่มในส่วนของเงินต้นขึ้นไปใช่ไหมครับสมมติว่างวดหนึ่งจ่าย 10,000 บาทใช่ไหมครับอาจจะเป็นเงินต้น 5,000 บาทดอกเบี้ย 5,000 บาทใช่ไหมครับเราก็อาจจะเพิ่มเป็น 15,000 บาทใช่ไหมครับเราก็อาจจะไปชำระแล้ว 5,000 บาทเป็นค่าดอกเบี้ยแล้วก็ 5,000 บาทเป็นค่าเงินผ่อนต่องวดในงวดนั้นใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็อัดเข้าไปอีก 5,000 ก็อาจจะไปลด เงินต้นลงมาได้อีก 5,000 ใช่ไหมครับก็จะทำให้ยอดที่เรากู้อาจจะชำระได้เร็วขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วยเราได้เยอะนะฮะนี่อย่างผม20ปีใช่ไหมสมมติผมกู้มาในระดับหนึ่งนะฮะสมมติผมกู้1ล้านบาทใช่ไหมครับผมผ่อนไป20ปีเนี่ยเงินต้นผมหายรวมกับที่เราจ่ายดอกเบี้ยไปแล้วนะฮะตอนนี้ยอดที่เหลือสมมติที่เหลือณปัจจุบันนี้อาจจะเหลือประมาณ 47-48% นะฮะก็อาจจะ 400,000 กว่าบาทใช่ไหมครับจากยอด1ล้านบาทที่เรากู้เมื่อ20 ปีที่แล้วนะฮะเพราะเราทำเรื่องกู้ไว้30ปีใช่ไหมครับแล้วก็ดอกเบี้ยก็ มีการปรับขึ้นปรับลงใช่ไหมครับก็จะอิงอัตรา MRR อาจจะถ้าเราทำงานที่บริษัทก็อาจจะมีถ้ามีบริษัทมีการโคกับทางธนาคารนะอาจจะมี MRR -1 MRR -0.5 ใช่ไหมครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราอาจจะต้องไปปรับดอกใช่ไหมครับเพื่อช่วยลดในเรื่องของดอกเบี้ยลงมาด้วยใช่ไหมครับลดในเรื่องเงินต้นอาจจะจ่ายนิดเท่าเดิมหรือว่าลดลงมาดอกเบี้ยลดลงมาก็ทำให้เราผ่อนค่างวดได้ถูกลงก็ช่วยให้เราหายใจได้คล่องคลอขึ้นนิดนึงในช่วงที่ผ่านมาในเจอวิกฤตใช่ไหมครับแล้วเราขาดซึ่งรายได้ใช่ไหมครับแต่เรายังต้องมีรายจ่ายอยู่ใช่ไหมครับซึ่งถ้าเรา ผิดนัดชำระหนี้เกินกี่เดือนกี่เดือน3เดือน6เดือนเราก็อาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการคุยกันประนอมหนี้หรือว่าถ้าเราสุดวิสัยจริงๆไม่สามารถชำระหนี้ได้ก็อาจจะเข้าสู่กระบวนการ NPL ต้องมีการ เข้าสู่กระบวนการ บังคับคดีเอาทรัพย์สินบ้านเราออกมาประมูลขายใช่ไหมครับแล้วก็ชำระหนี้ใช่ไหมฮะก็เราก็ไม่อยากให้ถึงขั้นตอนนั้นใช่ไหมครับเราก็ต้องพยายามหาทุกวิถีทางและอีกอย่างหนึ่งนอกจากที่เราตั้งใจทำงานแล้วเราก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยใช่ไหมครับซึ่งในตลอดทุกปีที่ผ่านมานะครับเราก็จะกราบขอพรตั้งแต่ตรุษจีนเลยนะฮะก็กราบขอพรเฉกสิงเอียกงนะครับท่านเทพเจ้าแห่งโชคลาภใช่ไหมครับกราบขอพร ท่านชิวโง่นะฮะก็กราบขอพรท่านเทพเจ้าแห่งโชคลาภทั้ง5พระองค์นะครับที่ท่านเสด็จลงมาแล้วก็เปิดขุมทรัพย์ใช่ไหมครับแล้วก็ชิวเก้านะครับก็กราบขอพรทีกงทีม่าท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินนะครับทีตี่แป่บ้อนะครับแล้วก็ ในช่วงตรุษจีนเราก็อาจจะทำพระเก่งนะครับปออุ่งคุ้มครองเราตลอดทั้งปีนะฮะเพราะเราไม่รู้ว่าตลอด1ปีที่ผ่านมาหรือว่า1ปีที่จะถึงเนี่ยเราจะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างใช่ไหมครับเราก็ ช่วยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปอห่อคุ้มครองก็ทำการพระเก่งใช่ไหมครับก็ปอห่อเราตลอดทั้งปีนะครับแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทนะครับเพื่อ จะได้เราก็จะได้มีทั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยเราปฏิบัติตนด้วยใช่ไหมครับเราก็จะได้ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ในแต่ละปีในแต่ละวันใช่ไหมฮะตอนนี้ผมก็ อยู่แบบนับวันนะฮะไม่ใช่อยู่แบบสมัยก่อนที่มีความคาดหวังว่าโตขึ้นผมอยากจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเดี๋ยวนี้ผมก็ขอให้มันผ่านไปได้ในแต่ละวันนะฮะเพราะว่า บางครั้งมันก็เหมือนกับเข้าตาจนนะฮะมันก็เหมือนกับเราเป็นสุนัขจนตอกเหมือนกันเราก็พยายามหาช่องทางนะครับว่าเราจะทำยังไงจะหาโอกาสยังไงในการขายโฆษณาหาโอกาสยังไงในการทำให้รายการเราโด่งดังขึ้นเพราะว่าเรามีจุดขายของเราคือนักจัดรายการวิทยุใช่ไหมครับแล้วก็เป็นสื่อสารมวลชนใช่ไหมครับแล้วก็มีประสบการณ์นิดหน่อยในการทำ PR แต่ถ้าด้านอื่นผมก็อาจจะขาดซึ่งความสามารถ ความรู้ประสบการณ์ใช่ไหมครับก็เหมือนกับผมชำนาญในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนกับ PR บ้างแต่ถ้าผมไปลุยในธุรกิจอื่นๆผมไม่มีความชำนาญไม่มีความสามารถแล้วถ้าผมเพิ่งมาลงทุนในช่วงนี้ก็อาจจะการแข่งขันผมก็อาจจะสู้พี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านที่มีประสบการณ์มากกว่าผมเหมือนกับถ้าผมอยู่ในวงการสื่อเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาในวงการสื่อก็อาจ จะมีความ แข่งขันกันกับผมผมอาจจะมีประสบการณ์ที่มากกว่าแต่ถ้าทำไปสักพักหนึ่งท่านอาจจะมีประสบการณ์ที่เหนือกว่าผมแล้วก็เก่งกว่าผมก็ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ที่การเรียนรู้การฝึกฝนทักษะอะไรต่างๆใช่ไหมครับก็เหมือนผมแต่ตอนนี้ผมไปเริ่มธุรกิจใหม่ผมก็ค่อนข้างจะต้องใช้เงินทุนผมก็อาจจะกลัวที่จะลงทุนแล้วก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จผมก็เลยคิดหลายๆด้านด้วยนะฮะเพราะเราจะขยับแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะครับเราก็เลยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมก็ใช้ขออนุญาตใช้รูปภาพเก่านะครับที่ผมกับคุณพ่อคุณแม่เคยกราบขอพรท่านทีกงทีม่าในช่วงปีก่อนๆนะครับแล้วก็มีปีหนึ่งก็ถวายชุด เสื้อผ้าจีนนะครับให้กับท่านทีกงทีม่าด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่เคยเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับถ้าเรามีขนมแบบจีนนะครับขนมเปี๊ยะก็ได้นะครับขนม ถั่วตัดขนมอะไรก็ได้เราก็มากราบขอพรท่านหรือว่าถ้าเราไปพักเก่งที่ <coughs> ศาลเจ้าพ่อไต้ฮงกงใช่ไหมครับที่ พระพาชัยขอประทานโทษนะครับ เราก็สามารถที่จะนำขนมดังกล่าวนะครับรวมกับการจัดตั้งโต๊ะนะฮะบูชาองค์ท่านพ่อท่านแม่ทีกงนะครับแล้วก็เตรียมกระถางธูปนะครับเตรียม เทียนแดงนะครับแล้วก็เตรียม ขนมไหว้นะครับเตรียมส้ม2ลูกก็ได้นะครับหรือว่า4ลูกก็ได้นะครับแล้วก็เตรียมน้ำชา3ถ้วยนะครับแล้วก็เตรียม1เตี๋ยนะครับ2ใบก็ได้หรือ4ใบก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดพอจะมีโอกาสได้ไปที่ร้านขายกระดาษเงินกระดาษทองก็ซื้อนี่ด้วยนะครับ กุ้ยหนังจีนนะครับ เหมือนกับบอกท่านได้นะครับ ว่าเราอยากได้กุ้ยหนังจีนนะครับ เหมือนกับขอให้เรามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ค้ำจุนนะฮะท่านก็จะช่วยจัดเซตให้เราแล้วเราก็ซื้อกลับมาแล้วเราก็มาตั้งกราบขอพรให้ท่านช่วยคุ้มครองตลอดทั้งปีนะครับ ก็วันนี้ก็ขอ จบ การสนทนาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านจากทุกๆช่องทางเลยนะครับ ที่ให้ความเมตตากรุณากับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาของผมเสมอมานะครับ อย่างเมื่อวานที่จัด รายการสดนะครับ แล้วก็ on air นะครับ แล้วก็มาถึงวันนี้นะครับ ก็ได้ยอดวิวทาง Facebook Live ของ ทางสถานีก็เข้าไปที่ 150 กว่าวิวแล้วนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับกระแสตอบรับทาง Facebook Live ก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นในแต่ละวันนะครับ แล้วก็มีช่องทางอื่นๆด้วยนะครับ เพราะว่า main หลักจริงๆ ก็คือรายการวิทยุใช่ไหมครับ ที่ออกอากาศสดทางคลื่นหน้าปัดวิทยุ FM 90.5 ใช่ไหมครับ แล้วก็มีการไลฟ์สดไปทาง Facebook Live Streaming ผ่านทาง YouTube มีช่อง TikTok ใช่ไหมครับ แล้วก็มี smartbomb.co.th ที่เป็นเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมครับ ก็ออกมาแพร่หลายเลยใช่ไหมครับ ก็ทำให้รายการสามารถที่จะเข้าถึงนะครับ หรือว่าส่งถึงมือเสิร์ฟถึงมือท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้เพียงง่ายๆเลยนะครับ แค่เราหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดแอปพลิเคชันของทาง Smart Bomb ก็ได้ เข้าไปที่ Facebook ของทาง Smart Bomb ก็ได้ YouTube ของ Smart Bomb ก็ได้ หรือว่าจะรับฟังย้อนหลังของทางผมก็ได้ที่ช่อง YouTube Channel ก็ BCC Channel FM 90.5 หรือว่า Facebook Live Facebook ของผมก็ทั้งวีรพงษ์อัสดรศิรยุทธ์นะฮะทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ หรือว่าเพจคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาก็ได้นะครับ หรือว่าช่อง TikTok ของผมก็ BCC Channel FM 90.5 นะครับ หรือว่า กราบรบกวนเยี่ยมชมเว็บไซต์ผมก็ได้นะครับ มี2เว็บนะครับ ก็จะมีลิงก์ คลิปรายการไปแปะด้วยนะครับ ก็ทั้ง www.bccommunication.net นะครับ แล้วก็ www.bccchannel.net ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจากทุกๆช่องทางเลยนะครับกราบสวัสดีครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทีกงทีมาปอหอทุกๆท่านเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิดนะครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับ